สวัสดีครับ ช่องทีเด็ดฟุตบอลวันนี้วิเคราะห์วิจารณ์ให้ทัศนะฟุตบอลรายการสำคัญทั่วทุกมุมโลกไม่พลาดทีเด็ดดีๆแบบนี้สามารถกดติดตามกด subscribe เข้ามาได้นะครับ โอกาสถึง แปดสิบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยก็คัดมาแล้วแบบนี้ทุกวันวันละสองตัววันละสองคู่ตามกันมาได้เลยค่ำคืนนี้เราจะไปที่ฟุตบอลลีกเอิงฝรั่งเศสนะเป็นโอลิมปิกลียงเปิดบ้านพบตูลูสนะครับเจ้าบ้านลียงฟอร์มดีมากตอนนี้อยู่อันดับเจ็ดนะส่วนตูลูสอยู่กลางตารางอันดับสิบสองนะครับสำหรับคู่นี้หกเกมหลังล่าสุดก็ถือว่าลียงดีกว่าว่ะลียงแม่งเก็บชัยไปถึงห้าเลยนะโอ้โหฟอร์มดีมากๆนะ มาดูผลงานเจอกันหน่อยเกมหลังเจ้าบ้านลียงนะฮะโอ้โหลียงฟอร์มไม่ดีว่ะ สี่เกมหลังล่าสุดแพ้มาเนี่ยแพ้กับลองแพ้กับปารีสแซงต์แชร์แมงแพ้โมนาโกแล้วก็แพ้ลอริยงนะครับฟอร์มยั่วอาจจะก่อนหน้านี้ดีนะชนะอองเช่มา ห้าศูนย์ ชนะโอแชร์ สองหนึ่ง เท่ากับว่าหกเกมหลังบวกเกมเดียวนะบวกครึ่งไปเกมหนึ่งเสียไปสี่เกมนะขอดู home หน่อย home ลียงในบ้านนะครับอ๋อฟอร์มลียงในบ้านใช้ได้เลยชนะองเช่อองแชร์ทัวร์อาซิโอนะครับแล้วก็ชนะเคียฟมีแพ้ปารีสแบบว่าสูสีด้วยนะแพ้แค่ลูกเดียวนะอืม หกเกมหลังนะเปิดราคามาห้าเกมล่าสุดในบ้านบวกไปสามเสียสองถือว่าลียงในบ้านใช้ได้นะครับมีโอกาสบวกสูงเลย มา หกเกมหลังล่าสุดตูรุสนะฮะ เออฟอร์มดีนี่หว่า total นะชนะสามแพ้สามอัตราการบวกไม่ดีบวกสองเสียสามนะครับขอดู away หน่อยเกมเยือนนะตูรุสตูรุส โอ้เกมเยือนของตูรุสสามเกมหลังล่าสุดไม่ดีแพ้รวดแล้วก็ก่อนหน้านี้ใช้ได้นะครับมีชนะทัวร์แล้วก็มีชนะมงเปริเย่มีเสมอโอซาซูน่าแต่สามเกมหลังนี่แพ้น้อง สามหนึ่ง นะแพ้แกงโมฟุต สองศูนย์ แพ้ริว สองหนึ่ง อัตราการบวกไม่ดีเกมเยือนบวกไปเกมเดียวในห้าเกมหลังเสียสามเจ้าหนึ่งนะ เออลียงเล่นในบ้านใช้ได้เลยนะครับฟอร์มดีมากๆนะถึงแม้ total อาจจะไม่ดีแต่เกมในบ้านดีมากๆเลยแพ้แค่ปารีสเองที่เหลือชนะหมดเลยและยิงเยอะด้วยบวกดีด้วยนะครับเอาเป็นว่าคู่นี้ให้หาลียงราคา drop ลงมาหน่อยสักลูกหนึ่งนะผมคิดว่ามีโอกาสเก็บชัยได้สูงนะฮะสองลูกอาจจะมีด้วยซ้ำไปนะครับที่เหลืออยู่ที่เวลาแล้วว่าถ้าทำประตูได้ไวหรือเปล่านะครับถ้าทำประตูไวเกมจะเปิดแล้วนะก็มีโอกาสที่ลียงจะยิงลูกสองลูกสามได้เลยนะครับเชียร์ลียงในบ้านฮะ ส่วนคู่ที่สองจะไปที่แชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะเป็นควีนปาร์คเรนเจอร์นะเปิดบ้านพบเรดดิ้งนะครับคู่นี้เจ้าบ้านต่อครึ่งลูกนะควีนปาร์คอันดับสี่นะเรดดิ้งอันดับสามทีมเยือนเล่นดีเหมือนกันนี่หว่านะฮะมาดูคู่นี้กันหน่อยผลงานหกเกมหลังล่าสุดนะฮะก็เรดดิ้งชนะสองควีนปาร์คชนะหนึ่งนะที่เหลือหนักทางเสมอนะอุ้ยลองเรดดิ้งดีไหมเนี่ยมาดูควีนปาร์คกันดิ ควีนปาร์ค total หกเกมหลังล่าสุดนะ ก็มีชนะเชฟฟิลด์ก็ถือว่าผลงานดีชนะสี่เสมอหนึ่งแพ้เกมเดียวไปแพ้ให้กับสวอนซีนะเกมเยือนรับได้อยู่นะอัตราการบวกดีด้วย บวกไปสี่เสียเต็มๆไปเกมเดียวโดนหารหนึ่งนะเออควีนปาร์คได้ตังค์เหมือนกันเว้ย ฟอร์มควีนปาร์คในบ้าน หกเกมหลังล่าสุดก็ชนะสองเสมอสองแพ้สองในบ้านก็ถือว่าทรงๆแต่บวกไม่ดีเลย <laughs> บวกไปสองเกมเสียไปสี่เกมอ่ะยังไงวะเนี่ยนะต่อแพงยิงไม่ถึงอ่ะ โดนเลดดิ้งดีกว่านะ เลดดิ้งหกเกมหลังล่าสุดมีชนะสามเสมอหนึ่งแพ้สองนะครับอัตราการบวกดีว่ะบวกไปสี่นะเสียแค่สองเองชนะสโต๊ก ชนะวีแกนชนะฮันเดอร์ฟิลด์มีแล้วมีเสมอนอริทหุ้ยนอริทปีนี้เล่นดีนะเว้ยเออไม่เสมอได้เว้ยอ่ะหกเกมหลังล่าสุดหน่อยเกมเยือนอย่างเดียวนะเกมเยือนถือว่าทรงๆนะชนะสามแพ้สามนะเออเชียร์ได้นะครับอัตราการบวกดีห้าสิบห้าสิบนะเออชอบใครชอบเลดดิ้งว่ะนะบอลออกทรงเสมอนะบอลคู่นี้ คิดว่ามีโอกาสจบเสมอสูงนะอย่างนั้นลองเลดดิ้งราคาที่แพงและแรงที่สุดไปเลยนะอย่างเช่นครึ่งลูกครึ่งลูกอะไรเงี้ยนะเลดดิ้งนะมีโอกาสยันได้นะครับเชียร์เลดดิ้งรับทรัพย์นะฮะทีเด็ดสองคู่วันนี้นะฮะผมคิดว่าลียงไม่น่าพลาดเลยคู่สองเลดดิ้งก็ดูดีนะครับเชียร์ได้สองคู่นะครับหาราคากันเรื่องราคาที่ได้เปรียบโอกาสบวกสูงโอกาสเสียน้อยนะครับจัดกันได้เลยยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์รู้ฟุตบอลให้สนุกนะทุกท่านนะครับวันนี้สวัสดีฮะ